เปิดดิเพื่อน เปิด โอ้ย อุ้ยดอกเมื่อกี้
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะนี่ว่าเกมโกยเงินการปล้นสุดเวิลด์หรือเกมจอมโจรที่เรารู้จักกันเอง เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นั้นเพื่อนไปพกทุนมา 900 บาท เริ่มมาเบาด้วย bet 30เวลเวล เวลเวล เออ เออ สวย สวยค่ะ อุ้ย สวยครับ scatter มาเหอะเพื่อน ไป เปิดมาสวยๆวิ scatter มาไหม เอ้ย เข้าเฉย อุ้ย ไปครับ สวย ต่อครับ เออ เปิดมาอีกดิ เออ อุ้ย สุดจ้าสุดยอด scatter มาอีกสอง แล้วก็ไปอีกสอง โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห หมันเขี้ยวว่ะ bet 50แม่ง เอ้ย เข้าอีกแยะ bet 50นะเว้ยเพื่อน โอ้โห นี่จ่ายหรือหายใจ เออ เออ โป้งเข้าไปดีครับ อุ้ย เออ เออ สวย สวยครับ อุ้ย สุดจัด หวานเจี๊ยบ อะไรวะ เริ่มเกลือแล้วไงเพื่อน โป้งไปดิครับ โอ้โห ส่งท้ายไหมเพื่อน เออ สวย สวยครับ โอ้โห ปิดจบสวยๆ ไปกันต่อ หวานเจี๊ยบ เป็นร้อยเลยหมันเขี้ยว เปิดดิครับ เออ เออ อุ้ย ไปดิ ต่อเพื่อน เออ สุดยอด เออ เปิดอีกครับ เออ อุ้ย เปิดดิเพื่อน เปิด เออ โอ้ย อุ้ย ดอกเมื่อกี้ โอ้โห อุ้ย โอ้ย โอ้ยโคตรสุด โอเค วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า